สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ เมื่อคืนนะครับวันที่ สิบ แปด นะครับ กุมภาพันธ์นะครับได้เกิดอุบัติเหตุนะครับตรงยูเทิร์น นะครับหลักกิโลเมตรที่ สี่แปดหก พอดีเลยนะครับซึ่งการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับก็มีรถพ่วงนะครับที่ได้จอดนอนนะครับเพื่อ พักผ่อนนะครับแล้วก็มีรถนะครับรถใหญ่ นะครับที่พ่วงยาวนะครับก็ได้มาชนตูดนะครับรถพ่วงที่จอดนอนนะครับก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงเวลา ตีสี่กว่าๆนะครับก็ทำให้นะครับผู้ คนชนนะครับคนชนนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โกสัมพีนครนะครับแล้วก็ กู้ชีพนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลโกสัมพีนะครับได้เข้ามา ณจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อนำนะครับผู้ เจ็บนะครับคนเจ็บนะครับไปส่งโรงพยาบาลโกสัมพีนะครับที่ใกล้ที่สุดของอำเภอของเรานะครับ นี่นะครับเห็นนะครับเห็นไหมครับภาพที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่สี่แปดหกนะครับตรงยูเทิร์นพอดีเลยนะครับนี่เหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวนะครับแต่เกิดหลายครั้งแล้วนะครับช่วงระหว่างยูเทิร์นนี้นะครับก็อยากจะให้การพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับในช่วงเวลาดึกดึกดื่นดื่นนะครับหรือ เกิดอาการง่วงนอนนะครับก็อยากให้จอดนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วก็ท่านก็จะเดินทาง ได้อย่างปลอดภัยนะครับนี่คือภาพที่ผมบันทึกไว้นะครับจากภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะครับก็อยากจะให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ได้โปรดนะครับระมัดระวังนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ใน ดีนะครับที่เป็นช่วงกลางคืนนะครับถ้าเป็นช่วงเช้านะครับก็จะมีเด็กนักเรียนนะครับ เด็กนักเรียนที่ไปเรียนโรงเรียนโกสัมพี วิทยากับโรงเรียนมะเดื่อชุมพรนะครับซึ่งสองโรงเรียนนี้อยู่ใกล้กันนะครับก็ เนี่ยอันนี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาค่ำตอนกลางคืนนะครับแต่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วง เช้านะครับหรือช่วงเย็นนะครับที่เด็กนักเรียนนะครับได้ สัญจรกลับนะครับก็ท่านก็คิดดูนะครับว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ เกิดขึ้นแบบนี้ นะครับว่าจะเกิดการสูญเสียอย่างใด อย่างใดครับก็อยากจะให้ทางพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ดูคลิปที่ผมได้บันทึกไว้นะครับได้ดูกันแล้วก็อย่าประมาทนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ครับ